ชอบแบบไหนมาจองกันได้เลยนะคะ คันนี้จัดโปรเพียง 39,000 บาท ก็คือเป็นรุ่น 4 ประตูยกสูงเกรด Z นะคะ เกียร์ออโต้ เดี๋ยวพาชมนะคะว่ารุ่นนี้มีแต่งเพิ่มเติมอะไรบ้างนะคะ ในส่วนของด้านหน้าตัวรถนะคะ รุ่นนี้คือมาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ LED แล้วนะคะ ในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ จะเป็นไฟตัดหมอกแบบไฟหลอดไฟ LED แล้วนะคะ ในส่วนของกระจังหน้าก็เป็นกระจังหน้าโครเมียม two-tone แบบนี้เลย แล้วก็ในส่วนของด้านหน้านะคะ ฝากระโปรงหน้าลูกค้ามีการติดตั้งโช้คซับแรงกระแทกนะคะ นี่สำหรับผู้หญิงตัวเล็กๆนะคะ ที่แบบว่าฝากระโปรงค่อนข้างหนักยกไม่ไหวก็ใช้ตัวนี้ช่วยผ่อนแรงได้นะคะ นี่ใช้งานง่ายๆ ปิดได้สะดวกสบายอย่างนี้เลยนี่ ต่อกันที่ด้านล้อแม็กค่ะ ด้านล้อแม็กเดี๋ยวนี้ลูกค้าเลือกเป็นแม็กล้อแม็ก TE 37สีดำเงานะคะ ก้านยกงานเลเซอร์สีแดงนะคะ ส่วนน็อตดุมฝาครอบเบรกลูกค้าเลือกเป็นสีแดงเหมือนกันนะคะ สเต็ปยางนะคะอยู่ที่ 26560 R18 ค่ะ รุ่นนี้ทรงเดิมไม่มีการจัดทรงนะคะ ต่อกันที่ภายในเลยนะคะ ในรุ่นเกรด Z ภายในนะคะ รุ่นนี้จะมาพร้อมหน้าจอแสดงผล 7 นิ้วพร้อมกล้องมองหลังค่ะ แล้วก็ หน้าจอตัวนี้สามารถเล่น Apple CarPlay ระบบ Android Auto ได้ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง สามารถล็อกความเร็วแล้วก็ควบคุมเครื่องเสียงได้ที่พวงมาลัยนะคะ กุญแจรีโมทพร้อมสัญญาณการขโมยนะคะ ในรุ่นนี้นะคะมาพร้อมเกียร์ออโต้ 6 สปีดค่ะ มีระบบ Start and Stop ให้ด้วย แล้วก็ในส่วนของเบาะภายในนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังคูแม็กนะคะ นี่เข้ารูปจากโรงงานเลยนะคะ เดี๋ยวชมด้านผู้โดยสารด้านหลังค่ะ ผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็ห้องโดยสารนั่งสบาย แล้วก็มีแอร์หลังให้ด้วยช่องเสียบ USB 1 ช่องนะคะ เดี๋ยวชมกันด้านท้ายรถค่ะ ด้านท้ายรถรุ่นเนี้ยก็ไฟท้ายแบบ LED เหมือนกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของกล้องมองหลัง ก็เป็นกล้องมองหลังแบบ built-in จากโรงงานแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ และในส่วนของกันชนท้ายรุ่นยกสูงก็ built-in จากโรงงานเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจรถรุ่นไหนนะคะทักหาเซลจอยสอบถามโปรโมชั่นได้ทุกรุ่นเลย วันนี้จอยก็พาชมรถแค่นี้ก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ